สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องเกษตรรุ่งเรืองเลิงนกทาค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เรายังพาทุกท่านมาอยู่กับเรื่องของใบมีดอยู่นะ เพราะว่าใบมีดของนกเงือกเนี่ยเขามีอยู่สองรุ่นด้วยกัน โดยรุ่นที่ทุกท่านเห็นอยู่ณเวลานี้นะคะ จะเป็นใบมีดนกเงือกรุ่นเบตง ซึ่งใบมีดนกเงือกรุ่นเบตงนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับยางที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป หรือว่าเป็นยางเป็นยางที่เปลือกหนาหน่อยๆนะคะ เข้าใจง่ายๆว่าเป็นยางใหญ่นั่นเองเนาะอ่าและใบมีดหนึ่งกล่องนี้นะคะ ก็ยังให้มาอยู่ที่ ห้า ใบเช่นเคยนะคะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ ในใบมีดนั้น ถ้าจะดูว่าเป็นของแท้ มันจะต้องมีตราสัญลักษณ์นกเงือกติดอยู่ที่ใบด้วย นี่จะเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของใบมีดนกเงือกทุกๆรุ่นเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่คุณสมบัติกันบ้างนะคะสำหรับคุณสมบัติของใบมีดนกเงือกเนี่ยก็ยังหนีไม่พ้นในเรื่องของความคม คมกริบคมนานแล้วก็เป็นคมแบบที่ไม่ต้องลับเลยตลอดอายุการใช้งานนะคะ ฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลามากมายสักเท่าไหร่ก็เลยนิยมตัวนี้มากๆ อีกอย่างคือใช้ตัวนี้แล้วน้ำยางไหลดีด้วยอ่าถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ อยากจะได้ใบมีดนกเงือกรุ่นเบตงตัวนี้ ก็หนึ่งกล่องนั้นจะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ท่านสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ร้านเกษตรรุ่งเรืองเลิงนกทานะคะ หรือจะสั่งซื้อได้ที่ร้านเกษตรรุ่งเรืองทุกๆสาขาก็ได้เช่นกัน หรือว่าถ้าจะให้สะดวกกว่านั้นนะคะ ท่านเข้าไปที่ Shopee แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าเกษตร อาร์ อาร์ underscore แอล เอ็น ก็จะเป็นช่องทางที่สั่งง่าย และไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศของเรา ก็สามารถรอใช้ใบมีดนกเงือกได้เลยจ้า